สวัสดีค่ะ monni channel จ้า มาเจอกันตอน ก่อนจะไปทำงานเที่ยงจ้า มากินข้าวปุ้นตีนไก่คือเก่าจ้า มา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 ข้าวปุ้นตีนไก่คือเก่าจ้า ยั่วๆจ้า มาจ้ามา นี่ยกสดเลยเด้ <laughs> อุ้ย อย่าหก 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 อย่าเฮ อย่าเฮ อาจจะมา อืมโอ้ยแซ่บหลาย ปรุงมาแล้วจ้า ปรุงมาแล้วเรียบร้อย มาคิดกันเสร็จเรียบร้อยจ้า อะไรที่ต้องการใส่ก็ใส่ไปแล้วค่ะ อืมใส่ซ้อนใส่ใจซ้อนข้าวปุ้นปลาแซลมอนแหละจ้า เอ็ดหม้อใหญ่ มีเบิดจักเทื่อกินผู้เดียว กินเป็นอาทิตย์จ้า กินเป็นอาทิตย์ หอมเด้อ หอมกระชาย หอมกระชายห้อยๆกับพริกแกง เท้าไก่ ตีนไก่ละจ้า อืม เลิศเอามือบ่โนอืม อืมลืมเอาถ้วยกาแฟไป ไปล้างถ้วยกาแฟเมื่อวาน อืม อืม ไม่ได้เว้าได้จ่าบ่ได้จ้าเด้อแซ่บ แซ่บแล้วก็แทะตีนไก่ก็โอ้มีว่างเว้า <laughs> ทั้งแซ่บทั้งแทะตีนไก่ไปนำจ้า ขอโทษนะคะเด้อ ยกสด <laughs> อืม อิ่ม อิ่มพอดีแล้วก็หมดพอดีจ้า เกลี้ยง ขอบคุณทุกกำลังใจทุกการติดตาม ทุก subscribe ทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกวิวที่เข้ามา เฮอร์มอนนี่ Channel ได้จ้าที่เฮอมาเข้ามาเป็นกำลังแรงใจเฮอกับมลนิ Channel จ้ะ ขอบคุณหลายๆขอบคุณทุกท่าน มนก็เป็นคนเว้ามีหวานเว้าอันโปกๆนั่นนี่แหละจ้ะเป็นคนอันผู้ไทยแล้วก็เว้าโปกๆนั่นนี่แหละจ้ะมนก็เป็นคนมีหวานแต่ แต่ว่าจิตใจก็ไม่ได้โหดหลายจ้ามนก็เป็นคนนั่นนี่แหละแต่ว่าเว้ามีหวานเว้ามีเว้ามีอันปะมีหวานคือคนอื่นน่ะนะจ้ะ ขึ้นนั่นเลยก็เว้าออกมา ขึ้นนั่นเลยก็เว้าออกมาเว้าตามจริงออกมาเลยเนี่ยมีแม่นว่าปะหวานก้นเปรี้ยวนะจ้ะ มนก็เป็นคนจริงใจเว้าไปนี่แหละจ้ะ มีพอใจก็เว้ามีถือใจก็เว้ามีมีมักก็เว้าออกไปตรงๆเลยจ้ะเพราะว่า มีอ้อมค้อมนะจ้ะเพราะว่าเพื่อบางคนก็อาจสิฟังไม่ได้เพราะว่าอาจจะปะอาจสิมักคนที่ปากหวานก้นเปรี้ยวหรือปากหวานเว้าแบบ เว้าอัน หวานหวานเว้าอัน ประจบประแจงนะสำหรับมนมีมีมักแนวนั้นจ้ะมนมักจริงคือเว้าจริงคือเว้าจริงไปเลยตามจริงคือตามจริงไปเลยจ้ะมนจะเป็นคนอันนี้จ้ะเพราะว่ามนไม่ได้คิดมากนะนะจ้ะเพื่อจะคบกับคบเพื่อมีจะคบกับมีเป็นเพื่อนะเป็นมนเป็นมนก็ขึ้นไปนะเนี่ยจ้ะ เพราะว่ามันมันเป็นมันมีจะต่อแหลนะจ้ะว่าง่ายๆคือเว้าตามจริงตามตรงไปเลยนะจ๊ะ ท้ายนี้ก็ขอ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เฮอมาได้จ้ะเด้อขอบคุณหลายๆแล้วก็ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งกด subscribe กดไลค์กดแชร์คือเก่าหั่นล่ะจ้าให้กับ monni channel ด้วยนะด้วยนะคะเด้อ อ่าตอนนี้ก็ได้มาครึ่งทางแล้วค่ะเดินทางมาได้ครึ่งทางแล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณหลายๆจ้าขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าขอบคุณหลายๆทุกกำลังใจและก็เป็นกำลังใจให้กันตลอดไปนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า